นะครับอ่ะส่วนเมื่อกี้ผ่านไป EP หนึ่ง สอง นี้มาดูใน EP สาม นะครับ เลขฐานผมจะเอาโชว์ขึ้นมาให้นะฮะให้ทุกคนคุ้นตาไว้ว่า ไปฝึกนะไปลองฝึกเขียนเลขฐานสอง สี่บิตนะฮะ แล้วจะเห็นฟ้าฟ้าตรงนี้นะครับฟ้าฟ้านี้ นี่เลขฐานสอง สามบิตนะฮะเดี๋ยวเอาไว้เทียบ เทียบกับฐานแปดนะเทียบกับฐานแปด หารยาวง่ายดีนะครับอันเนี้ยจะใช้สำหรับหลักการฐานสิบเป็นฐานสอง สิบเป็นแปด สิบเป็นสิบหกนะครับ สิบสอง สิบแปด สิบ สิบหก โอเคตัวอย่างนะครับฐานสิบคือสี่ สามนะครับสี่ สาม ฐานสิบนะครับแปลงเป็นฐานสองนะครับ ก็นะฮะเอาสี่ สามเอา มาสี่ สามมานะครับ สองนะครับไปหารสี่สิบสาม ได้เท่าไหร่ครับ ได้ยี่สิบเอ็ดมีเศษไหมครับ เศษหนึ่งนะครับ สองหารยี่สิบเอ็ดได้เท่าไหร่ครับ ได้ สิบ เศษ หนึ่ง นะครับ สองหาร สิบได้ห้าเศษ เศษศูนย์นะครับสอง หารห้านะครับได้ สองเศษหนึ่ง สอง หารสองได้หนึ่งเศษศูนย์นะครับ เวลาเขียนคำตอบนะฮะ เราจะแปลงเป็นฐานสองให้เขียนเขียนย้อนขึ้นอย่างนี้นะครับจะได้คำตอบก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ เนาะอันนี้คือการแปลงฐานสิบเป็นฐานสองเนาะใช้นะฮะใช้เนี่ยตัวฐานที่เราจะแปลงค่าไปเอามาหาร หารแค่นั้นเองนะครับ แล้วเขียนหารเสร็จแล้วเขียนเศษย้อนขึ้นนะครับ โอเคต่อไปฐานสิบเป็นฐานแปด ใช้หลักการเดียวกันนะครับ อ่ะยกตัวอย่างหนึ่ง หก เก้า นะครับ เอาแปดนะครับแปด หารหนึ่ง หก เก้าได้เท่าไหร่ครับ ได้ยี่สิบเอ็ดมีเศษไหมครับยี่สิบเอ็ดเศษ หนึ่งนะครับ แปดหารยี่สิบเอ็ดนะครับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สิบหกนะแปด สอง สิบหกเศษห้านะครับ แปด หารสองได้ไหมครับ ได้ไหม ถ้าไม่ได้เอาง่ายๆก็ตอบเลยฮะถ้าไม่ได้ก็ตอบ เขียนจากล่างขึ้นบนครับก็คือสอง ห้า หนึ่ง ฐาน แปด แค่นี้เองครับ เอาแค่นี้พอนะครับ อีก หนึ่งนะครับอีกหนึ่งฐานนะในการหารยาวก็คือฐานสิบเป็นฐานสิบหกนะครับ สิบเป็นสิบหก นะหนึ่งหกสามนะครับหนึ่งหกสาม ฐานสิบนะครับแปลงเป็นฐานสิบหก ก็เอาสิบหกนะฮะ มาหารเนาะสิบหก สิบนะฮะร้อยหกสิบนะฮะสิบหก สิบ ร้อยหกสิบเศษ สาม สิบหกหารสิบได้ไหมฮะ ได้ไหม ได้ไหมฮะไม่ได้นะครับไม่ได้ตอบครับข้อนี้ตอบอะไรดี สิบหกหารสิบไม่ได้แล้วนะครับเวลาตอบเราก็เขียนย้อนไปเลยนะครับ เขียนย้อนไปเลย ก็คือ ฮะมีสองคำตอบฮะ ให้ลองดูจะตอบสิบสาม ฐานสิบหกหรือ เอ สาม ฐานสิบหกฮะ แน่นอนนะครับบางทีบางที ข้อสอบอาจจะหลอกนะฮะอาจจะลวงให้เรา ถ้าเรารีบนะครับถ้าเรารีบแล้วไม่จบกระบวนการนะครับ อาจจะถูกหลอกได้นะครับดังนั้นนะครับ ตรงนี้ครับเลขสิบตรงนี้นะครับ เราแปลงเป็นฐานสิบหกต้องไปเทียบที่ตารางฮะว่าเลขสิบฐานสิบหกคืออะไรก็คือตัว ตัว A นะครับดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็ต้องเป็น เอ สาม ฐาน สิบหกนะครับ พยายาม ตอนทำตั้งตั้งสตินะได้คำตอบแล้วอย่าอย่าพึ่งชัวร์นะครับ เราเช็คอีกนิดหนึ่งนะครับเช็คอีกนิดหนึ่งนะฮะ แล้วจะได้คะแนนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถูกหลอกแน่ นะครับ อันนี้คือการหารเนาะ สิบไปสอง สิบไปแปด สิบไปสิบหกนะครับ